นี่ฮะอันนี้ก็ลอดใต้สะพานเดี๋ยวมาฟังดูเสียงท่อจะลั่นแค่ไหนนะดูผมจะลองบิดดู เฮ้ยอย่าเค เฮ้ยล้อลอยว่ะทุกคน ล้อลอยว่ะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เฮ้ยแรงเอาเรื่องอยู่ทุกคน ได้อยู่ไหมเนี่ย เรามาลองซัดกันดู ซัดกันเลยครับทุกคน ไป เราจะมาดูวิ่งได้เท่าไหร่ ซัดแรงไม่ได้ครับน้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ